พี่เด็กแนวค่ะ
คุณม่อนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ตลาดก็ดีขึ้นมานะคะ
rebound ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นี่ไม่ต้องเมื่อก่อนนะดูปตทนะปตทมาหุ้นมา
ค่ะ กลุ่มปตท
เดี๋ยวไม่ดูนะปตท
ค่ะ
ดูอะไรไหมครับ ดูอะไรไหมฮะ
อืม
ดู GL
อืม
GL มาหุ้นมา
ใช่
GL ลงเซ็ตลง
โอ้โหผู้มีอิทธิพลในวงการหุ้น GLLL
ผู้มีอิทธิพลจริงๆครับ ที่ดูแล้ววันนี้พอ GL มาแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ค่ะ
หุ้นกลุ่มที่เคยลงไปในกลุ่มเดียวกันเนี่ยขึ้นแต่ชิ้นไม่เงินครับ
ใช่ใช่ A-cap อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่าฮะ
ถ้าผมกำลังจะบอกว่ายังมีตัวที่ทำนองแบบนี้อีกที่น่าสนใจนะคุณมอนซิ่งเราก็ตามน้ำได้นะครับ
ตามน้ำเลยฮะตัวไหนฮะ
ใช่ คือตัวที่มีธุรกิจเดียวกับ GL มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นผมคิดว่าราคาลงมาในฟอร์มเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าลงไม่แรงเท่าแต่ขึ้นควรจะกลับขึ้นไปเหมือนกันครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวเสือ11ตัวครับ
S11
ตัวนี้ทำ leasing มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
โอเค
แล้วราคาลงมาเยอะแล้ว S11 เนี่ยเป็นตัวที่ PE ต่ำมากนะครับ10กว่าเท่าเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัว S11 นี่จะเป็นตัวที่น่าจะดึงกลับขึ้นไปด้วย
ฮะ
นะคือ leasing มีหลายตัวที่ผมคิดว่าควรจะดึงกลับขึ้นไปเช่น S11 ตัวหนึ่ง ECL IFS LIT เนี่ยผู้ที่ควรจะดึงกลับขึ้นไปนะแต่ว่า LIT เนี่ยขึ้นมาเยอะแล้ว 7-8% แล้วเราก็ต้องมาดูตัวตามเอาเช่น
ค่ะ
ECL IFS หรือ S11 ใช่ไหมฮะ แต่ดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
S11 เป็นตัวที่ขึ้นน้อยที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่มีโอกาสกลับขึ้นมาลองดูตัวนี้ ผมว่าโอเค ราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยควรจะกลับไปยืนใกล้ๆ9บาทนะครับ นะฮะ
ค่ะ
ถ้า PE เขาต่ำมากคุณม่อน S11 เนี่ย ดู PE ในกลุ่มนี้มีไม่กี่ตัวที่ PE ต่ำเหมือน12 เท่าครับ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้ PE ต่ำมีแค่ S11 และ
อืม
IFS นะครับที่ PE ต่ำ นอกนั้น PE สูงกว่านี้หมดเลย นะ
อืม
ลองดูครับผมว่าเป็นตัว laggard ที่น่าจะถูกเก็งกำไรกลับขึ้นไป
ค่ะ
ผมให้แนวต้านของ S11 ไว้ที่ เท่าไหร่ดีอะเดี๋ยวมาดูต้านไฮก่อนนะครับ S11 เนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะลงมาเนี่ยเขาไปชนตรง 9.20 แล้วไม่ผ่านตรงนั้นเป็นต้านของเขาครับไปดูต้าน
ค่ะ
9.20 นะ
ค่ะ
แนวระมัดระวังครับถ้าหลุด 8.5 ไม่ เอาแค่ 8.55 ก็พอถ้าหลุดเราก็ต้องไปก่อน แต่ผมเชื่อว่าตลาดน่าจะไปต่อครับวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
พอหุ้นเราตอนนี้แตกต่างจากรอบบ้านครับเรามีปัจจัยภายในอย่างเดียว นะฮะก็ฝาก
ค่ะ
S11 เสือ11 ตัวกลับบ้าน1ตัวครับวันนี้ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ